รหันต์จะประกอบพิธีวินยกรรม หรือปฏิบัติวัตรต่างๆร่วมกันกับหมู่ภิกษุผู้ที่ยังไม่บรรลุพระอรหันต์หรือไม่ครับ
นี่ขอให้รู้ไว้เสียก่อนว่าพระอรหันต์นั้นอยู่เหนือ การปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าหมดกิเลสแล้วสิ้นกิเลสแล้ว การปฏิบัติเพื่อความสิ้นกิเลสไม่ได้มีอีกต่อไป ทีนี้ท่านอยู่ร่วมกับภิกษุทั่วไปที่ยังไม่เป็น พระอรหันต์ ท่านก็ยังลงยังลดตัวลงมาทำระเบียบประพฤติปฏิบัติระเบียบวินัยอะไรต่างๆให้เหมือนกับภิกษุทั่วไปที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ท่านอยู่เหนือการต้องอาบัติแต่ถ้ามีอะไรแสดงมันว่ามีลักษณะเหมือนกับต้องอาบัติอย่างกับภิกษุธรรมดา ท่านก็ยอมแสดงอาบัติ นี่เป็นเรื่องที่แปลกดี พระอรหันต์ไม่มีการต้องอาบัติอยู่เหนือการต้องอาบัติ แต่ถ้าว่ามันมีการกระทำชนิดที่ถือกันว่าต้องอาบัติท่านก็แสดงอาบัติพระอรหันต์ก็แสดงอาบัติ เพื่อประโยชน์ อย่าให้เกิดการ ยุ่งยากลำบากขัดแย้งขึ้นมาในหมู่คณะ คืออยู่ร่วมกับพวกที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ท่านก็กลมกลืนกันไปได้ นั่นจึง ถือว่า พระอรหันต์ประกอบวินัยกรรมปฏิบัติศีลวัตรต่างๆอย่างเดียวกับภิกษุ ที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์เพื่อความสามัคคีหรืออะไรก็สุดแท้ แต่รวมความแล้ว ก็ว่า เป็นผลดีแก่หมู่คณะทั้งหมู่นั่นเอง